สวัสดีครับ ผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ จะพาไปดู การอัญเชิญ พระอุปคุตนะครับ มาปกปักรักษา งานบุญประจำปีนะครับ ตามระเบียบประเพณีของชุมชนคนบ้านเรานะครับ หลังจากที่ ทำบุญประจำปีเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็สิ อัญเชิญพระอุปคุตที่เราเชิญมา ปกปักรักษา งานบุญประจำปีนะครับ ตามจารีตประเพณี ของชุมชนคนบ้านเรานะครับ นี่คือหอ รับรองพระอุปคุตที่เราอัญเชิญมานะครับ เสียงกลองที่ท่านได้ยินนี่ก็คือ เสียงกลองที่เรา จะจัดขบวนแห่นะไปส่งนะครับ
นอนน้ำเพิ่นแล้วบ่
ยังแล้วครับ เสียงอะไรเลยเสียงอะไรเลย
โอ้นอนรับจะนอนรับ
มาว่ากันเลยนะครับ มามามา มาเชิญเพิ่นแม่สิเอาอะไรเลย
โอ้
ไปเชิญเพิ่นมาแล้วไปส่งจิบเจือได้
แล้วแล้วบัดนี้ที่ไปส่งไปยื่นก็ได้ ดีมีแหงได้บัดนี้จะมีส่งไปคุณละปีหน้าผ้าไหมคุณละ
หอเพื่อนเนี่ยเขาจะเอาออกอยู่บ่หรือว่าเขาปาไปแบบนี้ ในส่วนที่ประดับตกแต่งนะ
มาดีแล้ว
ปาไปนี่ด้วยเนาะ
มาดีแล้ว
เออเออ ปาไว้ก็สิปาไว้ เห็นให้ หรือเอาไปเก็บปีต่อไปจังเฮ็ดกะสิหรือให้บ่ยังดอก
บ่ลือแล้วเพื่อนคักแล้ว โอ้อันนี้คือมันมาไม่เอาดอก
แต่เก็บก็สิเก็บพวกเนี่ยนะพวก
เพื่อชามนี่
ในส่วนนี่ส่วนส่วนนั้นเนี่ยพวกที่ ของประดับนะของประดับนี่
ประดับเลยเจเวน
อ่าโอเค
โอ้คนก็จะตก
ไป โอ้ยตอนนั้น ไปเชิญเพิ่นมาผัด หลายอยู่ บัดไปส่งผัดจากไปทางใด แล้วงานแล้วเราเพียบ่ไปบ่ได้ไปบ่รอดบ่เฮ้ย
เออ ไปบ่รอดแล้วกัน
อะไปบ่รอดครับ ส่งตัวแทนไป มีแต่ผู้รักผู้ใหญ่เอาไปเลยได้ดอก เอา ในการในการ ตีกองตีพันพาดก็โอ้ยแม่บ้านผู้ตีก็ได้ เอาได้
ช่วยนอนแล้ว โอ้คนที่ลงห้ามคือเดียวอ่ะ
ท้องฟ้าก็ครึ้มครึ้ม
จักพอเรื่องจักพอดังก็ว่า
พยากรณ์อากาศมืออื่นไหนมืออื่นนี่มีสิทธิ์ได้พายุ
วะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์มั้งไหน
วะ
เห็นแน่อัน อันนั้นหวะ เห็นใน YouTube ที่เขา ลงพยากรณ์อากาศนะ
โอ้อยากแห้งเพราะอันมันละ
ยังว่า
โอ้ตั้งแต่น้องบัดผมนี่เด้
บ่อยากเห็นบ่ ว่ามันเอียง โอ้ยหมอแคนเพิ่นบ่มาเนาะ เห็นหมอแคนมาจังหวัด ร้องรำทำเพลงไปหวะ
เริ่มไปแล้วเดี๋ยวนี้
มีแต่เสียงกลองมันก็ล้ำใส่บ่เป็นแล้ว
แค่อยากเริ่มมือให้มือนาแล้ว
เฝ้าแต่หน้าอย่างเดียวบ่ โอ้ยเลยเลยใส่หมอแคนเถอะ
อยู่บ่ไปว่าเนี่ยฮ้อนแห้งจะแก้เสื้อนอนหลักลาก
เฮ็ดให้มันแล้วฮีดแล้วคลองไปซะ
ยังเหลือน้อยใหม่หมดป่านนี้
เอากำลังมาก็มีครับ กำลังมา กำลังมา เดี๋ยวผู้ช่วยเร็วๆตัวหัวหน้าทีม สำคัญไอ้ปูเพิ่นแห่งย่ำอยู่เนาะเพิ่นลงมาเว้าอยู่ได เพิ่นย่านให้เฮาไปส่ง มันสิเกิดอาเหตุเพศภัยไรพุ่น โยอย่าลืมไปเด้อเพิ่นว่าครับครับถามหมู่อยู่อ่ะ อืม เอาเขามีความเชื่อแล้วเนาะเขาต้องปฏิบัติตาม ให้ครบ ตามฮีตตามคองเพิ่นนั่นแหละ โอ้รถรถบางโก้บ่แล่นขึ้นมานี่ เอาเอาใกล้ถึงแล้วแหละ รถรถยนต์เขารถยนต์ จอดไว้ก่อนบ่ จอดไว้ก่อนเลยเนาะเขามันใกล้ๆอย่างเนาะ เอาไปก็พอดียาก โอ้ยจูงมากใครดอกครับมันทางมัน ค่อยมาเถอะพี่เนาะ นั่งมันก็ไหลอยู่แล้วฮะ ฮะถึงทางเลี้ยวแล้วใกล้จะถึงแล้ว เหลืออีกร้อยเมตร โอ้ต้นอันนี้ โอ้งามแท้คือ ต้นชัยพฤกษ์นี่ ฮะ หมวกเจ้าบ่อยู่นะฮะน่ะ
ครับ ยังคือมาเด้อยู่ในนี่ตันเดี๋ยวลูก ฮ่าตกลงกับตันนี่มองเก้านี่จำ
เรือแซงเขาสิเขาสิเขาสิไปก่อน
ไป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 ทุกวันนะ ติดมอเตอร์ไซค์ไปได้บาท
อ่าขบวนที่นำพระอุปคุตมา มาส่งครับ อย่างที่สิงสถิตของเพิ่นครับ ขบวนแห่ มาส่งพระอุปคุตนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง จุดหมายปลายทางแล้วครับ หลังจาก เสร็จงานพิธีต่างๆนะครับ อัญเชิญไป ปกป้อง รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ของงานบุญประจำปีแล้วก็มีการทอดผ้าป่าด้วยครับ มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้ก็เป็นฮีตคองประเพณีอย่างหนึ่งครับของ ชุมชนคนบ้านใหม่ครับ
ก็เดือนหกแล้วก็เบิ้ลนะเขาอ่ะ
ไอ้บอกหมอชินนี่เด้อจะมันตอนมาน่ะล้มได้ ย่านเพิ่นเป็นย่านเพิ่นเผลอคือเอาหนะ นี่ล้มนี่นี่ละนี่ตั้งลงนี่ โอ้ย ก้นกระแทกตุ๊บลงไปแห้งเนาะ
รักเดียว
อันนี้เนี่ย เป็นที่ สถิตของพระอุปคุตนะครับพระอุปคุตท่านจะ
โอ้นึกว่าตัวจะ
อยู่มักจะสิงสถิตอยู่ในน้ำนะครับ มาถึงแล้วครับ ตอนมาเนี่ยโบหลายไปเลยครับตอน ตอนมาเชิญอัญเชิญเพิ่นหลายอยู่ แต่ตอนมาส่งนี่ ก็แตกแยกกันไปหลาย
ไอ้คนตกได้แมลงนี่ฮ้อนได้นี่ ว่าแต่คน มาอารมณ์อย่ามาได้
น้ำยังเลิกสไดชิ้นฮะ เลิกสได เออ ว่าเพียงตำเอื้อกตัวมันก็บ่ธรรมดามาได้เลยเนาะ ฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย ถือว่า เสร็จเนาะเสร็จสมบูรณ์ จักมันไผมาใส่ด่างไว้นี่นะ
รู้ว่ามันใช้ดาบนี่
เรียบร้อยพากันกลับบ้านครับ
แล้วจบแล้ว
ก็คง
เรียบร้อยแล้ว
จบเพียงแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้กันเลย
ง่ายของเอาบ่
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับ ขอบคุณครับ